รายชื่อโค้ชวังครับ
อ๋อได้เลยครับ
จัดเต็มยิ่งกว่าชิงแชมป์เอเชียอีกนะ
โอ้โหนี่รายชื่อสั่นในคนแบบว่าโอ้โหตายแล้วเหรียญทองซีเกมไม่ต้องแข่งแล้วมั้งนะครับประตูหลังกลางหน้าทั้งหมด23รายชื่อเนี่ยถ้ามาเต็มแบบนี้เนี่ยใส่น่าจะยาวเลยตั้งแต่ติมอร์กัมพูชานี่ถล่มยับเลยนะแต่จริงๆว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่รวมกันครบทั้ง23คนนะมันจะมีคนนี้มาอีกนัดหนึ่งคนนี้ไปอีกคนนึงมาแทนมันจะสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ถ้าจะ full team คือรอบรองชนะเลิศซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ารอบรองกับรอบชิงอ่ะคือจะอยู่กันครบหรือเปล่าแต่ว่าช่วงที่ซีเกมแข่งเนี่ยมันจะมีไทยลีกอย่างประตูเนี่ยสุดสัปดาห์มีเกมลีกก็กลับไปสโมสรถ้าบางคนเป็นมือหนึ่งนะแต่กองหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเลยตอนนี้ที่สบายใจคือตัวหลักครบเลยถ้าพูดถึงรายชื่อนะคือแบบ full team มากๆนะครับแต่คนที่ดูแล้วจะเป็นปัญหาเนี่ยนะมันจะมีชุดหนึ่งที่มาวันที่1ธันวาคือไม่ได้ซ้อมเลยช่วงที่ผ่านมาก็เนี่ยพลเอกมณีกรอยู่กับประจวบชนพัฒน์เนี่ยจะให้มาเลยหรือไม่แน่นะอีชีเขาใช้อยู่ช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเขาใช้ก็ต้องปล่อยมาวันที่1ปาริสเนี่ยน่าจะมาคือรอบรองเพราะว่าสโมสรเขาเก็บไปใช้แน่นอนวิชั่นอินรามก็ล่าสุดเนี่ยกลับไปซ้อมกับแบงคอกแล้วอาการบาดเจ็บนี่มีปัญหาผมคิดว่าถ้าติดแบบเนี้ยในรายชื่อเนี่ยเดี๋ยวทางคริสเตียนเขาก็น่าจะใช้แบบถนอมเดี๋ยวแล้วกันแต่ไม่รู้หรอกจตุรมิตรน่ะนัดชิงมันไม่มีถนอมหรอกเวลาเล่นก็ใส่กันยับแหละก็เดี๋ยวมาลุ้นว่าวิชั่นจะหลุดรอดกลับไปตรงนั้นหรือเปล่านะเพื่อมีโอกาสจะไปซ้อมกับทีมต่อเนื่องคือลงเล่นเนี่ยผมว่ายากอ่ะยากมากแต่อาจจะมีโอกาสนะในเกมรอบแรกๆเล่นกับติมอร์อะไรเงี้ยก็ไม่แน่เหมือนกันก็เป็นเด็กที่ผมว่าน่าใส่เข้ามาเด็ก18สูง190ลูกครึ่งไทยไนจีเรียเห็นหน่วยก้านแล้วในบอลนักเรียนคือเล่นแล้วโดดเด่นเลยแต่พอมาเล่นในรุ่นใหญ่U23เนี่ยมันก็แบกเยอะก็อยากเห็นอะไรพวกนี้ผมว่าแคมป์หนึ่งทีมชาติเนี่ยเอาแบบเตะตาอะไรคน2คนอายุ18 19เนี่ยน่าเอามา
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid ขี่ง่ายผ่อนง่าย trendy สกูตเตอร์ gen ใหม่สไตล์เนี้ย
กองกลางน่าเป็นห่วงคนบอกโอ้โหกองกลางชุดนี้มันแบบระเบิดระเบ้อมากเลยนะครับแต่ปัญหาคือมันไม่ได้ซ้อมร่วมกันเลยมันจะมาเล่นร่วมกันในทีมชาติอย่างเดียวซึ่งคนที่เคยเล่นร่วมกันอย่างสิทธาคคนะเสกสรรเนี่ยผมไม่ห่วงเพียงแต่ว่าคนอื่นๆที่ต้องเล่นแทนในช่วงนั้นน่ะจะทำยังไงซีเกมจะไม่หยุดไทยลีกสมาคมไม่หยุดลีกให้เนี่ยสโมสรต้องส่งนักเตะมาแต่จริงๆส่งตามเงื่อนไขเนี่ยมันก็เหนื่อยสำหรับคนทำทีมของโค้ชวังนะส่วนคณะไม่ต้องคุยกันคงจะเป็นพวกรอบรองชนะเลิศเสกสรรเหมือนกันจะปล่อยมาก็คือรอบรองรอบแรกไม่เห็นเสกสรรนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะบอกว่าง่ายไม่ได้นะแต่กัมพูชาเนี่ยศึกศักดิ์ศรีเขาสู้แล้วแต่เขาจะสู้เราได้ขนาดไหนกองหน้าศิรภพวันดีชวันวิทย์แซ่เล้าอิคลาส สันหลนธนาวุฒิโพชัยยศกรบุรพาแล้วก็ชินเงินผู้ตันหยงนะครับเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะตัวเป้านอกจากยศกรแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นชินเงินที่เล่นเป็นหน้าเป้าได้ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นหน้ากึ่งปีกหมด23คนเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีทั้งเสียในแง่ของเรื่องของการเดินทางการรวมทีมแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้อยู่ด้วยกันเกาะกันนะผมฟันธงเลยว่าเหรียญทองแบบแบเบอร์เลยแต่มันจะเป็นงานที่ยากซึ่งคนวางต้องบริหารจัดการและหวังว่าตัวหลักทั้งหมดจะไม่เจ็บโดยเฉพาะคนที่ไปเล่นลีกเจ็บขึ้นมาในยุ่งเลยนะครับก็อยากให้เป็นซีเกมที่เราเล่นสนุกกลับเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งหลังจากเราห่างหายไปนาน